ดีครับพี่
เฮ้ยผมจะกดอีกรอบแล้วเนี่ยพี่
กำลังเข้าเกมแป๊บนึง
อุ้ยขอโทษขอโทษ ลืมไปว่า stream อยู่
ไม่มีใครเห็นหรอก
ฮะ เห็นอะไรพี่ ผมเบลอ
นั่นแหละไม่มีใครเห็นหรอกเพราะเขาได้ยินไง
เออว่ะ
มันถืออะไรอ่ะที่เจาะน้ำแข็งเหรอ น่ารักจัง
<laughs>
ที่ปีน้ำแข็งพี่
นั่นดิถือแบบลากด้วยนะ สงสัยหนัก
Minions have spawned. First blood.
ชูกี้ชูกี้ชูกี้
โอ้
เฮ้ยไม่โดนเฮีย
โอเคพี่
สะบัดแมวเฮ้ย ขอโทษ
เงี้ยว
สะบัดเมาส์กลับมาไม่ทัน
I feast on your tread. Death is beneath me.
มันสิครับรออะไร
ชูกี้ชูกี้ชูกี้
ลิงหายไปไหน
เพิ่งหายไปเมื่อกี้แหละ
มาเอากูปะเนี่ย
หายไปแบบเมื่อกี้สดๆร้อนๆแบบต่อหน้าต่อตาเลย
มาจริงด้วย แล้วมึงคิดว่ามึงจะเอากูได้ไหม เออมันน่าจะเอาได้ว่ะพี่เพราะมันมีอีกไหน ฮึบโอ้โหแล้วมันโดนไง ต้องลิงก่อนนะ เอา
เฮียมิดมา
เพื่อนกูบูดเลย
เออ
ลีซินแม่งคอให้ลิงมาดู มันเห็นกูเอากันนี่ เห็นกูเอาไก่แม่ง ไม่ยอม
ชูกี้ชูกี้ชู
มันมีอันติมันก็หนีได้
กี้
กูไม่แก๊งแล้วกันนะเลนกลางน่ารำคาญไอ้หก ในล่างมาแป๊บนะเดี๋ยวผมขอเอาบูก่อนผมดักได้6ก่อนไปแกง
เอะไป ระบบหน่อย
เสร็จครับผม
สวยพี่
แปด
เอาแม่ง
ชูกีชูกีชูกี
ออกมาแบบจอยิง
<laughs> เอาชัวร์เอาชัวร์ เออกูรู้แล้วกูไม่แย่งมึงหรอกกูดูเอาตลอดแหละมึงคิดว่ากูเล่นป่าไม่เป็นใช่ไหมเอาละกูไม่แย่งคลิปมึงหรอกเพื่อน แม่งติ๊กอยู่นั่นแหละกูมี teleport กูมี teleport อะ มันมาหากูอะ
เออ
มันเตะใครละคนแน่ มันจะเตะกูหามึงแน่ เอาแม่ง
ลิงหาย นานมาก
อืม ก็ทำไมวะ
ลาล่าแม่งไม่ไหวละ
มา
ลิงลงทางไหนวะ พี่ไม่เห็นลิงนะ
เอากันได้ก่อน
แป๊บนึงนะน้อง พี่การบันเท พี่เข้าหลัง
An enemy has been slain.
พี่ไม่เห็นอากาลิด้วยนะ
ทำไมมันไม่ไปต่อวะ <laughs> น่าจะสุดเลนมัน
คืออะไรเหรอ
เมื่อกี้มันต้องเด้งสองต่อมา ลิงใช้อันติไปยัง
You have been slain.
ยิงให้ผมนะ
เฮ้ย
โอเคกลับบ้านเลย สวยเลย
มันเดินไปไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ทันแล้วอ่ะ
มันใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปถึงใจมั่นใจ พี่สั่นกลัวมากโอ้
มันใจขนาดนั้นเลยเหรอ
You have slain an enemy.
โอ้
มั่นใจในความอึดมึงมากใช่ไหม
น้องหลังเข้า
ว่ามันไม่รอดแล้วล่ะ ขอสแต็กหน่อยดิ
มันวับมันวับ
เฮ้ยได้อยู่ขอสแต็กได้อยู่
โอ้ย ลีชิน
An enemy has been slain.
สวย ลอล่าไม่เอากลางวะ
แตกแตกแตกไม่เอาไม่เอาถอยเลย
Your turret has been destroyed.
ล็อกล็อกล็อก
โอ้เขาเตะกลับมาวะ
Has been slain.
ขอบคุณนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Has been slain.
อะไร
Killing spree. Killing spree. You have been slain.
แต่เสียงติดแล้ว
To screams. I am listening.
มันเตะกูเลยว่ะเอาอากาลีก็ได้มั้งถ้าโดนนะ
Death only
อันติแบบ
timid.
โอ้มันไม่ต้องอันติก็ได้อะเมื่อกี้ออโรล่ามันอันติว่ากว้างมากนะแต่แบบใช้แบบนี้มันไม่โอเคเท่าไหร่เอาแตกหน่อย เอ้า สวย สวยพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่างเบิ่ม ดูไหนด้วยดูดิมันจะฮิวจากอะไร
กูอยากรู้จริงๆเลยว่ามึงจะรอดยังไงเอ้าเมื่อกี้
แต่มันเห็นพี่แล้วนะเมื่อกี้
เลนกลางไม่มีใครกันอีก กูงงเลย เอ้า what the
โดนพอดีนะ ไม่รู้ตัวเองทำให้มันโดน
เอ้า กูเห็นอะไรเมื่อกี้กูเห็นอะไร Tell me
ทำไมเอากับตาช้างหยาดตาเนาะ เอ้ยอะไรวะ
กลับตาช้างเลยเหรอพี่มองไม่เห็นเลยนะถ้างั้น ระวังนะกูไปกันบน ตีมังกรไปไกลๆดิ ไม่น่าได้นะ
กูโดนกูตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูเอาให้อยู่
นี่ไงนะ
เนี่ยมันแฟดไปหามึงเลยอะ เราควรหนีนะ เฮ้ยเอ้า โอ้โห
เอ้ยออโรร่าอันตีดี
อะไรวะเมื่อกี้ มึงเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
กูแฟดแล้วกูอาแล้วคือกูอากับตรงเนี้ยแล้วแม่งปัดไปตรงนู้นเลย
แล้วมึงเห็นมึงไหมกูจะสามคนแล้วแม่งเออหายหมดเลย
กูแฟดแล้วกูอาแล้วแม่งอาแม่งไม่ตามเมาส์
เมื่อกี้มันควรเป็นเพย์ของเราเว้ยมันควรเป็นกูอันติปุ๊บเปื้อแล้วมึงก็รอจังหวะสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยอาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
พร้อมกันจบเลย
จบเลยแล้วกูจับอะไรเมื่อกี้กูจับอะไรไม่โดนเลยโดนผลักออกหมดเลยอ่ะ โคตรฮา สวย
เออให้ละ โอ้ ไม่ทัน
เฮ้ย ตัวนี้เด็กเตะกูอีก
เออเออเออเรียบร้อยเฮีย
สวยพี่ กูรวบสวยด้วยไงประเด็น
An enemy has been slain.
โอ้
Double kill.
อะไรวะเนี่ย
An enemy has been slain.
อัมเบซ่าอันติโคตรยาวเลยว่ะ
You have slain an enemy.
สวย
อ้าวทำไรอะหนูจะแฟดมาจะเป็น
บอลลอนบอลลอน เอามึงพวกมึงดันก่อน
แยก
เมื่อกี้เขาผลัดกันเข้ามาบอลปล่อยอาแล้วก็ออกไปอ่ะ
ดันได้ไหมพี่ดันได้ไหม
มันก็เลยเขากลายเป็นว่าเราได้เปรียบเลยเพราะว่าเขาอากันไปหมดเลยสุดจัด กระต่ายมันร้องงี้วะกระต่ายมันร้องเรีย
เรื่อง
เรียกระต่ายมันร้องงี้อ่ะ ใช่ปะ
มันร้องว่า purring
เฟอร์ฟิงอะไรเงี้ยประมาณนี้ไหม
เปียก
เละเละเละมันจะเอาเละต่อมันจะเอาเละต่อ
อ่ะดัก
มามามามึงเดินไปรอดดิเดินไปรอดดิ
เออ
มันรู้เหรอวะมันไม่น่ารู้นะมันน่าจะรู้ว่ามึงมาคนเดียว โดนสวย โดนอีกสวย โดนอีกสวย
ไม่ได้เดินเลย
เฮ้ยกู เอ้าแล้วกูได้2 คิวอ่ะกู อะไรวะเนี่ย
ได้เดินกี่โมงวะเมื่อกี้
ซีซีเราเยอะมากนะทีม fight เราดีมากถ้าให้พูดอ่ะถ้าให้พูด ulti team fight เราหมดเลยนะเว้ยพี่ เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันขัดกู เอ้ากูขอโทษกูขอโทษ <laughs> กูอาไปแล้วกูมันคุมไม่ได้แล้ว
ใจกุศล
ถึงวันนั้นที่น้องเล่นสเวนแล้วพี่อันติรักแล้วน้องดึง
ใจกุศล
กูห้าวไปหน่อย โอ้ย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 
Killing spree.
ออกแม่งเลยเปล่า เฮ้ย
Killing spree.